ยังมีอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องบอกว่าตอนนี้กำลังกลายเป็นกระแสเหมือนกันนะคุณหมอเรื่องของโรคที่เขาบอกว่ามาทางจากฝั่งแอฟริกาใช่ไหมคุณหมอครับ
ครับ ครับ
เป็นเป็นโรคใหม่นะเป็นโรคติดเชื้อไวรัสมาบวกเหรอ
ครับใช่ครับ
มันมันมันเป็นไวรัสอะไรอะฮะมันน่ากลัวยังไงเนี่ย
มันเป็นไวรัสชนิดหนึ่งที่เขาติดเขาอาการคล้ายๆกับโรคอีโบลา
ครับ
เป็นกลุ่มเดียวกับโรคไข้เลือดออก
อ๋อ
ในประเทศไทยเรา ก็คือเขาจะติดต่อโดยสัมผัสเลือดของคนที่เป็น นะแต่อีโบลากับไข้เลือดออกนี่ผ่านยุง แต่เรื่องมาบวกนี่ก็ยังไม่ตัดทิ้งเรื่องยุงลายที่มีในประเทศไทยนะ
อืม
แต่อย่างไรก็ตามนี่ไม่ว่าจะเป็นอีโบลาหรือมาบวกเนี่ยไม่ได้เกิดที่ประเทศไทยนะมันเกิดที่บริเวณเขาเรียกว่าแอฟริกาตะวันตกนะ
โอ้
ก็คือประเทศที่ขอโทษทีแอฟริกากลางเนี่ย ก็ประเทศเขาเรียกว่าประเทศกินี
ครับ
อ่าอยู่เต้นเต้นศูนย์ศูนย์นะกินีแอฟริกากลางเนี่ย คาดว่าน่าจะ แพร่มาโดยพวกค้างคาว
อ๋อเป็นจากสัตว์เหมือนกัน
เพราะ ทั้งอีโบลาแล้วก็โรคหลายอย่างในไวรัสที่ติดมาคนที่คนเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น เชื้อไวรัสที่อยู่ในค้างคาว
ครับ
แล้วก็จะแพร่เข้ามาเพราะฉะนั้นเราก็ ต้องพึงระวังที่บริเวณที่มีค้างคาวเยอะๆในประเทศไทยด้วยนะ ว่าเราอาจจะมีโอกาสถูกแพร่ได้และ ที่สำคัญคือต้องมาจากคนต่างประเทศเพราะว่าโรคนี้ยังไม่เจอในประเทศไทยเราเลย
ครับ
เราเจอที่ประเทศกินีนี่ ตายไปเก้าแล้วยังมีสงสัยอีกสิบหกคน
อืม
ก็ก็ให้รับรู้รับทราบไว้ก็อย่าเพิ่งตื่นตระหนกตกใจไปนะเพราะบ้านเรานี่ยังไม่เป็นแหล่งกำเนิดของโรคและไม่เป็นแหล่งเพาะเพาะโรคต่างๆนะฮะ
อือฮึ
ก็แต่ว่าอย่างไรก็ตามถ้าท่านอยู่ในเวรที่มีนักท่องเที่ยวเยอะหรือว่าสงสัยตัวเองก็ไปตรวจได้ อาการก็มีไข้อ่อนเพลียนะ ปวดหัวมากอาเจียนท้องเสีย แล้วบางทีท้องถ่ายมาเป็นเลือดแล้วก็จะมีจุดออกเลือดออกตามตัวคล้ายๆกับไข้เลือดออกนะครับ
อืม
อ่าอย่างนี้เราก็ไปตรวจที่โรงพยาบาลที่ใกล้บ้านที่สุดก่อนแล้วกันนะครับ
ครับ
ก็
นะ
คาดว่าใน การติดเนี่ยจะติดจากค้างคาวมาสู่คน
ฮะ
แต่ก็ยังมีโอกาสติดจากเลือดกับเลือดนะฮะ ก็คือจากเลือดคนที่ป่วยหรืออุจจาระในอุจจาระก็จะพบเชื้อไวรัสมาบวกด้วย
ครับ
ก็เราก็จะกินอาหารจะทำอะไรก็ทำแบบ กินร้อนช้อนกลางล้างมือแล้วก็ล้างมือบ่อยๆนะมันก็จะไม่ติดโรคเหล่านี้ด้วยนะครับ
อืม
กินอาหารสุกๆถ้าปนเปื้อนมาในอุจจาระมันก็เข้ามาทางปากเราไม่ได้นะ
ครับ
ก็คิดว่าเรายังเพิ่งกังวลมากแล้วกันครับโรคนี้ครับ
อืม ครับ